สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้มาแล้วครับน้องหล่าครับน้องหล่า คนงามคนโก้ มามื้อนี้ครับเพิ่นขี่รถมาบอกบ่าวหน่องเลย ตั้งใจขี่รถมาบอกบ่าวหน่องมื้อเช้า เพิ่นบอกว่า ฝันมีคนมาบอกเลขเพิ่น สองคืนแล้วเพิ่นว่า ฝันสองคืน เลขเหมือนกัน ทั้งสองคืน ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ น้องหล่าถามว่าเห็นกันบ่ ก็เห็นกันอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเพิ่นบ่ฝันเพิ่นก็เลยบ่ได้มาเว้าสู่ฟังมามื้อนี้เพิ่นฝันเพิ่นบอกแม่เพิ่นแล้วแล้วแม่เพิ่นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว เพิ่นฝันว่าสองคืนแล้วเพิ่นว่า โอ้ยฝันดีแฮง นั่นน้องเอ้ยเพิ่นว่า บัดนี้ ผมก็เลยถามนั่นล่ะว่าเป็นจังไดมาจังไดคือบ่เห็นจักเทื่อ แล้วแล้วก็ว่าก็บ่มันมันก็บ่ฝันเพิ่นว่าจังซี่นะมันก็บ่ฝัน ก็เลยบ่ได้มาหาบ่ได้มาคุยนำเพิ่นว่าจังซี่นะเพราะบัดนี้ เพิ่นบอกว่าฝันมาสองคืนแล้วเพิ่นว่า ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันอยากเอามาให้ มาเว้าสู่ฟังหนูบอกแม่หนูแล้วล่ะเพิ่นว่า เพิ่นฝันเพิ่นบอกว่ามีเอาคืนแรกก่อนเด้อ ฝันสองคืนเอาคืนแรกก่อน คืนแรก ผู้เฒ่ามาบอกเลขเพิ่น ผู้เฒ่ามาบอกเลขเพิ่น โตเดียว หางเดียว เพิ่นบอกว่า อ่านเป็นผู้ชาย เฒ่าๆพายกระเป๋ายามมา อัน มาหาหนูหนูก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดเพิ่นว่าจังซี่นะหนูบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ยัดกระดาษใส่มือ เพิ่นว่าเอานี่เพิ่นว่า หนูก็เลยหยิบเอาเพิ่นเอามายัดใส่มือหนูหนูก็เลยหยิบเอาแต่เพิ่นบอกว่าอย่าเพิ่งเบิ่งเด้ เพราะบัด เว้าสุดความ ผู้เฒ่าคนนั้นก็หายไป แต่ว่ากระดาษนั้นยังอยู่ในมือ เพิ่นก็ตื่นขึ้นมา เอ้เพิ่นเพิ่นก็เบิ่งเลขในมือเพิ่นที่ผู้เฒ่ายัดใส่มือให้ เลขเพิ่นเขียนให้ตัวเดียวก็คือ ห้าสาม ห้าสาม บ่าวหน่องก็เลยว่า คันห้าคันห้าสาม เลขในกระดาษนั้นห้าสามตัวเดียวยัดใส่มือมือก็ห้าบ่าวหน่องก็เลยว่าก็ซื้อห้าห้าสามไว้นำ บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ ซื้อห้าห้าสามไว้นำขนาดเขาเขียนให้ตัวเดียวเด้บ่าวหน่องก็ยังไปแปลเลขให้เขาอีกอยู่ <laughs> เอาก็บ่เป็นหยังแนวว่ายัดใส่มือเนาะแนวว่าแนวว่ายัดใส่มือบ่าวหน่องก็เว้าเว้ากันเป็นแปลนยัดใส่มือก็เป็นห้ามือก็ห้าเลขก็ห้าสามก็ห้าห้าสามหรือห้าสามห้าก็ได้ อ่ะลองเบิ่ง เพราะว่านี่หนูก็เลยเว้าให้แม่ฟังหนูก็บ่ได้คิดหยังดอกก็เว้าซื่อๆว่าแม่มีคนเอาเลขมาใส่ในมือให้ห้าสาม เพราะบัดนี้มาคืนที่สอง คืนที่สองบัดนี้เป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยผู้ชาย เพิ่นว่าเป็นเด็กน้อยผู้ชายกำลัง กำลังดื้อเพิ่นว่าซี่นะ ก็มาบอกเลขหนูอีกคือกันว่าซั่น แต่ว่า บอกบ่คือกันแล้วว่ะ บอกบ่คือกันก็คือ อันในฝันนั่นดอกเพิ่นว่า มันแล่นเล่นอยู่ดีๆเพิ่นว่า มันก็แล่นมา มันก็แล่นมายืนอยู่ต่อหน้ามันก็มาดึงมือ มันก็มาดึงมือเอื้อยเอื้อย เก้าสามสองแปดมันว่า เอื้อยเอื้อยเก้าสามสองแปด หนูก็เลยงงก็เลยว่าจักสิเอาฝันใดเพิ่นว่า จักสิเอาฝันใดหรือจักสิเอาเลขตัวใดหนูก็เว้าให้แม่หนูฟัง คืนแรกฝันไว้ห้าสาม คืนที่สองมา เด็กอัน เก้าสามสองแปด แม่เราก็เลยว่ากัดซื้อมันทั้งสองหางนั่นล่ะเออซื้อมันทั้งสามหางนั่นล่ะซื้อมันทั้งสองฝันนั่นล่ะ แต่ก็จักสิเป็นจังไดแล้ววะ ก็ลองเบิ่งแล้ววะคัน ตอนแรกว่าน้องว่าสิบ่มาเว้าดอก ก็เลยว่าปะ น้องมันได้มาหาทั้งที่ หลานมันมาหาทั้งที่ก็เลยว่าเอ้าเว้าก็เว้าก็เลยเดี๋ยวนี่ล่ะเอามาเว้าสู่ฟัง มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจเด้อครับเด้อเลขสามหางเด้อคืนแรกห้าสามคืนสองเก้าสามกับสองแปด ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดน้องหล่าคนฝันแม่นครับ น้องหล่าคนโกของสองบ่าวหนอง เพิ่นก็มาเพิ่นว่าก็เลยว่าอัดคลิปให้แน่โอ้ยบ่ดอกเพิ่นว่า มาบอกสู่ฟังซื่อๆแล้วหนูก็สิเมื่อแล้วล่ะเพิ่นว่าหนูสิไป ฝึกงานเพิ่นว่าสินะอีกนี่ล่ะปีหน้าก็คงสิได้ฝึกงานยาวเพิ่นว่าน่ะเพิ่นเรียนอยู่เนาะ ปีหน้าหนูก็สิได้ฝึกงานยาว คันจังใดก็ เดี๋ยวหนูสิไลน์มาหาดอกเพิ่นว่าคันหนูฝันเพิ่นว่าสินะนะก็ลองกันนะครับเด้อ เลขน้องหล่าครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปด หลายคนก็ถามหาบ่าวน้องก็จมหาอยู่ว่าบ่เห็นมาจักเทื่อ บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาบอกสู่ฟังสามห้า เก้า โอ้ยห้าสาม เก้าสามแล้วก็สองแปดเลขสามหางของน้องหล่าฝันสองคืนครับ คืนแรกว่าผู้เฒ่าเขียนเลขยัดใส่มือมามือที่สองเน็กหน่อยดึงมือบอกเลขครับ อ้าวมักบ่มักกัน ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ งวดนี้สิเป็นตัวใดบ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ด้านหลังก็คือกระท่อมไฟหลวงปู่ เหลือ เหลือเหลือเหลือเฮ็ดหม่องเตาไฟ บ่าวหนองบ่ทันได้ว่างก็เลยบ่ทันได้เฮ็ด ก็สิได้มา ก่อไฟไว้ให้ปู่เพิ่นให้ สมบูรณ์แบบ นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวสิไปเอาอิฐมา ไปซื้ออิฐแล้วก็สิไปซื้อปูน ดินก็มีแล้วดินก็ลงหลายโพดดินลงรถหนึ่งพุ่น ลงหลายลงลงเกินนะดินน่ะลงเกิน แต่ก็บ่เป็นหยังเอาไว้ถ้า ปลูกต้นไม้เอาไว้ถ้าใส่หม่องใดหม่องหนึ่งล่ะ สิเกลี่ยๆเอาแถวนี้ล่ะ ก็ได้จะมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อวาน มีพี่สาวท่านหนึ่งเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปขอปู่ให้ บ่าวหน่องจุดธูปขอปู่ได้สองเก้าหก สองเก้าหก เมื่อวาน อันนี้คือเว้าสู่ฟังซื่อๆเด้อบ่ได้เอาตัวเลขให้เบิ่งเด้อเว้าสู่ฟังซื่อๆเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปขอปู่ให้สองเก้าหก ก็ นี่แหละก็หลายคนเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปขอปู่ให้บ่าวหน่องก็จุดให้ตามคำขอตามคำบอก นะครับเนาะบ่ยากครับมันบ่แม่นใช่ปัญหา มันบ่ใช่ปัญหาสำหรับบ่าวหน่อง ที่จะขอเลขให้ เอฟ ซี แต่บอกว่าบ่าวหน่องขอให้เบิดนั่นล่ะ ขอแต่ทุกคนศรัทธาครับจงศรัทธาศรัทธามีบารมีเกิดครับ ผู้ใดอยากได้เหรียญหลวงปู่ผู้ใดอยากได้ตะกรุดหนุนดวงตะกรุดเสริมดวงทักหาไลน์บ่าวหน่องได้ ทักมาถามเหรียญเหนือดวง ช่วงหนึ่งก็มีคนถามหา บัดนี้ได้มากอ่ะ มีคนอยากบูชาบอเหรียญเหนือดวงอะนะเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นเหนือดวง คำว่าชื่อกันเป็นมงคลแหละเหนือดวงครับเหนือดวงเหนือโชค เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง จังใดก็ ทักมาเบิง มีให้เบิงครับ จังใดก็ลองพิจารณาเอานะครับเนาะอ่ะเลขน้องหล่าครับห้าสามเก้าสามแล้วก็สองแปดครับ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดน้องหล่าคนฝันแม่นคนโก ถือบ่ถืออย่าว่ากันเพราะว่าเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟังนะครับเนาะจังใดงวดนี้ เข้ามารับโชคเป็นกันผู้ใดมีเลขอยาก เอาเลขมาให้บ่าวหน่อง หรือผู้ใดมีฝันอยากเล่าฝันอยากโทรมาเล่าก็ได้หรือสิ พิมพ์เป็นข้อความมากก็ได้ส่งมาทางไลน์แต่คันอยากให้ดีเด้อบ่าวหน่องขอ โทรมาครับ โทรมาเล่าดีกว่า ขอเนี่ยจะคลิปสองคลิป คนโทรมาหลายโอ้ยคนให้ เลขเอ้ยให้ฝันมาหลายเป็นสิบเป็นยี่สิบคนแต่ว่าอยากให้ดีคือเล่าฝันให้นำแน่นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีไปกับน้องหล่าห้าสามเก้าสามสองแปดงวดที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดสวัสดีครับ